สวัสดีครับ ผมช่องหลอดลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศครับ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อยู่เด้ครับ บ่แม่นงานธรรมดาเด้ งานใหญ่เขาเจ้าอยู่
เบิ่งกันเด้อ มานั่งเฝ้ากรรมการบ่เบิ่งซอยเด้ ทางอื่นเพิ่นก็มาแล้วค่ะเนาะ ขอเรียนเชิญเนาะค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรติเนาะค่ะ ศรัทธาบุญที่เพิ่นมาจากทางอื่นเนาะค่ะ บ้านอื่นก็มาเนาะค่ะเนาะ
บรรยากาศครับ
มาร่วมสอยดาวนำกันเนาะค่ะ เสี่ยงโชคนำกันเนาะค่ะ พระอาจารย์ทางบ้านใดเนาะ นำมาผู้ข้า นมัสการผู้ข้า อ๋อ บ้านโคกเจริญบ่ค่ะ ค่ะ โอ้ สาธุพระอาจารย์ บ่เสี่ยงโชคได้บ่เจ้าค่ะ เอาบ่ เอาพระอาจารย์มา มาผู้ข้าสิให้จับรางวัลใหญ่ๆ เลยนี่ เอาขังๆ เด้อพระอาจารย์ อย่าสะคือไก่ตีเด้อ <laughs> อย่าสะขังไว้คือไก่ตีเด้อ เอาพระอาจารย์ 5 บาท 100 ค่ะพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ได้นำญาติโยมมาจากบ้านโคกเจริญเนาะค่ะ ให้มาร่วมทำบุญ <laughs> สอยดาว สาธุเจ้าค่ะ 100 บาท เอาแม่นๆ เด้อพระอาจารย์ อธิษฐานเอาพระอาจารย์
บรรยากาศครับ ตอนนี้ เอา FC กำลังปูสาดครับ
ให้พระอาจารย์นี่
ปูแต่เช้าเท่านั้น
เอาเบอร์ใหญ่ๆ ใส่นำแหน่ติ เอาแม่ป้าก็เว้าลงไปลงบน บ่แม่นสิว่าเอาเบอร์
มันยังว่าบ้านอื่นมาปูเต็มแล้ว
เอารางวัลใหญ่รางวัลที่ 1 แจ็คพอตออกมาเด้อหลายหลาย แต่ว่าสิบ่ใส่อันละหลายดอก สิใส่อันละสามอัน ไปแล้วรางวัลใหญ่ใหญ่นี่แต่ว่าสิใส่อันละสามอัน ออกแล้วเด้อ ออกอีกแล้ว บ่ได้มีแต่เบอร์ 7 เด้อ